กองทัพภาคที่ 3 ครับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด -19 จำนวน 26 รายทางอากาศครับตามโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันครับกลับมารักษาตัวที่จังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดพิจิตรครับ นี่คือบรรยากาศที่ท่าอากาศยานกองบิน 46 อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับกองทัพภาคที่ 3 มณฑลทหารบกที่ 39 ร่วมกับจังหวัดพิษณุโลกสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิษณุโลกครับพร้อมด้วยส่วนราชการในพื้นที่นะครับโดยพลตรีถนัดพลโกสัยเสวีรองแม่ทัพภาคที่ 3 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ครับร่วมสังเกตการในการนำประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดพิจิตรจำนวน 26 รายกลับภูมิลำเนาครับโดยเครื่องบินลำเลียงแบบ 295 นะครับในการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อทางอากาศไปส่งยังภูมิลำเนาทั่วทั้งประเทศ
สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะคะ ก็ประกอบไปด้วยการส่งตัวผู้ป่วยกลับที่จังหวัดพิจิตรค่ะจำนวน 12 รายด้วยกัน ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ 14 ราย รวมทั้งสิ้นแล้ว 26 รายนะคะ ในจำนวนนี้เนี่ยมีเด็กนะคะ อายุน้อยที่สุดคือ 3 ขวบแล้วก็ 5 ขวบอยู่ด้วย ทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระหว่างการเดินทาง รวมไปถึงการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในการเดินทาง ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกนะคะ ที่บอกว่าทหารเนี่ยต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกๆโอกาสค่ะ และสำหรับผู้ป่วยที่มีความประสงค์จะขอรับความช่วยเหลือ ในเรื่องของการเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ สามารถติดต่อไปได้เลยนะคะ ที่ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิด -19 กองทัพบก ที่โทรศัพท์หมายเลข 020927766 ติดต่อไปได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ถ้าท่านติดเชื้ออยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มนะครับอยู่ในกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็ท่านต้องการที่จะกลับมารักษาตัวยังบ้านเกิดกลับมายังภูมิลำเนาท่านติดต่อประสานไปได้เลยนะครับนี่คือศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิด -19 ของกองทัพบกไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหนของประเทศไทยนะครับพร้อมที่จะให้บริการอย่างเต็มกำลังครับ